ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับนี้เป็นฉบับที่หนึ่งนะคะลงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะคะกับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงฟ้าผ่าโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกจะมีผลกระทบในวันที่ หนึ่งถึงสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ส่วนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะก็จะเริ่มได้รับผลกระทบในวันที่ สองถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะจึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายนะคะจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นค่ะโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงค่ะสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายนะคะที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ได้พัดนำเอาความชื้นนะคะจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ค่ะเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะคะในขณะที่ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้นะคะก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีฝนฟ้าคะนองค่ะลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่นะคะรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับนุ้ย Have a Nui's Day นะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ เพื่อนๆอยากให้นุ้ยปักหมุดที่อำเภอไหนจังหวัดไหนนะคะ ก็เขียนมาบอกได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ เขียนเข้ามารายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งก็กดได้ตามนี้เลยนะคะ กดกระดิ่งก็เพื่อที่จะแจ้งเตือนเพื่อนๆว่าคลิปพยากรณ์อากาศของนุ้ยหรือคลิปที่มีสาระสำคัญของนุ้ยมาแล้วค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ ในขณะที่ลมตะวันตกในระดับบนพัดพาความหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยนะคะ ผ่านประเทศเมียนมาเข้ามาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ ทำให้ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนลมตะวันออกกำลังอ่อนยังคงพัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทย ก็ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเนี่ยมีกำลังอ่อนค่ะ อันหนึ่งในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลาง จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ค่ะ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ได้พัดนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยนะคะ เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีอากาศร้อนใช่ไหมคะ เมื่อร้อนมาทบกับความเย็นนะคะ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงค่ะ และมีลูกเห็บตกบางพื้นที่นะ รวมถึงฟ้าผ่าโดยจะเริ่มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกก่อนค่ะ ส่วนภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะได้รับผลกระทบในวันถัดไปค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ยระวังอันตรายนะคะ จากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นค่ะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงค่ะ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันค่ะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีอากาศร้อนกับฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสเลยค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ มีลมอ่อนค่ะ อุณหภูมิตอนเช้าเนี่ย ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน สามสิบห้า องศาเซลเซียส แล้วก็ตอนเย็นค่ะ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ก็จะมีฝนประมาณวันพุธนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ โดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ฟ้าโปร่งนะคะ มีลมโชยค่ะ อุณหภูมิตอนเช้า ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน สามสิบสี่ องศาเซลเซียส และก็ตอนเย็นค่ะ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ จะมีฝนมาเยือนก็ประมาณวันพุธเหมือนกันค่ะ ภาคกลางมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสเลยนะคะ ลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ มีลมโชยค่ะ อุณหภูมิตอนเช้าเนี่ย ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน สามสิบห้า องศาเซลเซียส และก็ตอนเย็นค่ะ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส จะมีฝนนะคะ ก็ประมาณวันพุธค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ลมใต้ความเร็วนะคะ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ที่อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี มีฝนตกตอนเที่ยงถึงบ่ายสองนะคะ ปริมาณฝนก็ไม่ได้มากเลยค่ะ ก็แค่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ และมากกว่าวันนี้ด้วยค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆบางส่วนค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ที่อำเภอประทิว จังหวัดชุมพร ฟ้าโปร่ง แดดแรงค่ะ มีลมโชยนะคะ อุณหภูมิตอนเช้า ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน สามสิบ องศาเซลเซียส แล้วก็ตอนเย็นค่ะ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีเมฆบางส่วนค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ที่อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา ท้องฟ้าแจ่มใสสลับกับมีเมฆบางส่วนค่ะ มีลมโชยนะ อุณหภูมิตอนเช้า ยี่สิบ องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน สามสิบ องศาเซลเซียส และก็ตอนเย็นค่ะ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พบกับ Nui ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย